ก็สวัสดีครับผม ขออนุญาตเปิดคลิปครับผม ก็เช่นเดิมครับ ลาปรากฏเช่นเคยครับผม ก็ลดปล่อยเรียบร้อยนะครับ แต่ ใส่เหยื่อนะครับ ลงคันเบ็ดครับผม
ตามกันต่อครับผม ตัวแรกเล่นเอาผมสลอนเลยครับ ตัวแค่นิดเดียวครับผม เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะครับ
เลาะไปเรื่อยนะครับ ลองดูแถวนี้ดู
ดูกันว่าจะมีตัวให้เล่นหรือเปล่าครับผม หมายแบบนี้ก็น่าโดนอยู่นะครับผม อยู่ที่ว่าปลาจะกินเหยื่อเราหรือเปล่า หรือว่าปลาจะขึ้นมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผม รอลุ้นครับผม มีการครับ มีการ จะลากหรือเปล่าครับ จะลากหรือเปล่า เหมือนมันกินระแวงนะครับ กินสักทีเถอะ นี่ โดน โดน
นี่ครับ โอ้โห ตัวสวยครับ
แบบนี้ก็ตึงมือหน่อยนะครับ ตัวแรกเล่นเอาสลอนเลยนะครับผม ใสสวยเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ
หลุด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  นี่
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม ลุ้นกันต่อไม้ต่อไปครับ จะโดนหรือเปล่าครับผม เหยื่อหมักของเราก็หอมชื่นใจนะครับ ถ้าได้จับแล้วดมทั้งวันครับผม เพราะว่ามันหอมติดมือนะครับ ไปครับ ดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า นี่ครับ หย่อนตรงนี้ครับ ปั๊บ มีการครับมีการ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับใหญ่ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่สวยงามครับตัวนี้ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาอีกหนึ่งตัวครับผม กดถ่ายไม่ทันครับ นี่ครับ ใสสวยครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับผม ว่าจะกลับบ้านแล้วเชียว
เพราะว่าปลานะครับเริ่มห่างแล้วนะครับผมไม่ค่อยกินแล้วนะครับ เดี๋ยวปลดตัวนี้แล้วก็ขออนุญาต ปิดคลิปกลับบ้านเลยนะครับผมเพราะว่า เป็นเวลาห้าโมงแล้วครับผมมาถึงหมายตรงนี้นะครับ สิบห้านาฬิกานิดๆนะครับ จนตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ มันก็ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับเป็นกินห่างๆนะครับผม นี่ครับผลงานครับ จะได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ